ที่มาของธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศ จัดทำขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บทสัมภาษณ์ พระราชวชิรศาสนวิเทศ เจ้าอาวาสวัดไทยนอร์เวย์ ประธานสหภาพพระธรรมทูตไทยในทวีปยุโรป และกรรมการองค์กรพระธรรมทูตโลก ท่านเป็นผู้ริเริ่มโครงการธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศ ท่านให้สัมภาษณ์เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา สิบเก้านาฬิกาของประเทศนอร์เวย์ หมายเหตุ พระสมณศักดิ์ของท่านในวันที่ให้สัมภาษณ์ คือ พระวิมลศาสนาวิเทศ เกริ่นนำ การเผยแผ่พระพุทธศาสนาโดยเฉพาะในต่างประเทศ ไม่ใช่ไปชวนเขาให้เปลี่ยนมานับถือพุทธศาสนา แค่เขาไม่ปฏิเสธ แค่เขาเป็นมิตรกับเรา เขายอมรับเรา นี้คือการเผยแผ่แล้ว พระวิมลศาสนาวิเทศ ยี่สิบแปด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บทสัมภาษณ์ ธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธ คือใคร
ตอนที่คิดโครงการอันนี้ขึ้นมานี่ก็เลยมาคิดว่าจะเรียกอะไรยังไงดีที่จริงชื่อนี้ถ้าที่ที่เต็มๆแล้วนี่ใช้คำว่าธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศคฤหัสถ์ที่ปฏิบัติงานในลักษณะของพระธรรมทูตเนี่ยถ้าอยู่ต่างประเทศเราจะเห็นชัดเจนธรรมทูตโดยความหมายก็คือการเผยแผ่พุทธศาสนาถ้าเป็นพระก็เรียกว่าพระธรรมทูตนี่ถ้าเป็นโยมก็เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์ก็คือธรรมทูตเหมือนกันเพียงแต่ว่าถ้าเราใช้คำนี้ในประเทศไทยนี่เอ่อใครครับถ้าคนไม่เคยออกนอกประเทศเลยนี่จะมองภาพไม่ออกแล้วก็จะอาจจะไม่เข้าใจหรืออาจจะไม่ยอมรับว่าตัวเองได้เป็นธรรมทูตอะไรอย่างนี้อยู่ตรงไหนก็เป็นธรรมทูตคฤหัสถ์เหมือนกันหมด
ค่ะ
ที่มาและความสำคัญของธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศ
การเผยแผ่พุทธศาสนานี่ตามหลักแล้วมันมีบริษัทสี่ใช่ไหมภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเราจะได้ยินมานานแล้วแต่ว่าการได้ยินว่าบริษัทสี่ภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกาเนี่ยอาจจะเป็นผู้ดำรงพระพุทธศาสนาหรือเพื่อที่จะนำพุทธศาสนาไปเผยแพร่เนี่ยเราก็ฟังอย่างนั้นเหมือนกับนกแก้วนกขุนทองจำไม่เคยมีความคิดอะไร
ค่ะ
เนี่ยอาตมาเองก็ ก็ก็เหมือนเหมือนกับคนอื่นๆทั่วไปเหมือนท่านอื่นๆก็ก็ฟังก็ฟังเท่านั้นเอง จนกระทั่งมาเมื่อประมาณห้าร้อย สองพันห้าร้อยหก สิบ หรือ ห้าสิบเก้าเนี่ยประมาณนั้นเนี่ย คือความคิดเนี่ยมันคืออยู่ๆแล้วก็เกิดขึ้นมาว่า ในงานเผยแผ่พุทธศาสนานี่ ญาติโยมคฤหัสถ์เนี่ยเขานำไปก่อนนะในต่างประเทศอันนี้พูดถึงเฉพาะในต่างประเทศตั้งแต่สมัย เป็นร้อยปีมาแล้วล่ะ ที่ญาติโยมที่เป็นคฤหัสถ์ไปต่างประเทศแล้วก็ ไปเผยแพร่พุทธศาสนาโดยที่เองไม่ไม่รู้ตัว อาจจะต้องยกตัวอย่างเหมือนกับว่าเวลาโยมจะไปจาก ไปทำงานในต่างประเทศเนี่ย ก่อนจะไปนี่ก็นึกถึงพระ อาจจะต้องไปรับศีลหรือว่าไปไปเพื่อความเป็นสิริมงคลกับตัวเองเนี่ยแล้วก็มีพระพุทธรูปห้อยคอ ทีนี้พอไปแล้วเนี่ย ประกาศตัวเองเสมอเราเป็นพุทธบางคนก็ไปแต่งงานกับคนต่างชาติ ผู้ที่จะแต่งงานกับเราเขาก็ต้องยอมรับก็นี่นี่คือคือการประกาศแล้ว และนอกจากตัวเขาเองมายอมรับเราแล้วก็พี่น้องพ่อแม่เขาก็ยอมรับเราด้วย อ่าแล้วก็ เพื่อนฝูงในที่ทำงาน อ่าทีนี้การการยอมรับอย่างนี้คือการประกาศแล้วโดยที่ตัวเองโยมนะไม่ไม่เคยคิดว่านี่คือการประกาศพระศาสนา แล้วคิดว่าคนประกาศศาสนานี่มันจะต้องเป็นพระจะต้องสอนธรรมะอย่างนั้นอย่างเดียว แต่ว่าตรงนี้แหละที่ที่ว่าตัวเองไม่เคยคิดไม่กล้าคิดด้วยกลัวบาป พอมาคิดถึงตรงนี้ได้มันแต่มันก็เลยมาคิดว่ามันน่าจะ เป็นบุคคลที่ถูกต้องเพราะอย่างพระเองหรืออย่างอาตมาเองหรือพระทุกรูปนี่ ที่จะไปไปพุทธศาสนาไปต่างประเทศต้องไป ตามโยม ประเทศไหนก็ตามที่พระจะไปเนี่ยจะต้องมีโยมไปก่อนนะพูดง่ายแล้วก็เป็นคนพุทธคนไทยด้วยถ้าไม่มีใช่เลยเนี่ย ก็อาจจะไปพึ่งสถานทูต อย่างนี้เป็นต้นอันซึ่งอันนี้เป็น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 ความข้อเท็จจริงเป็นอย่างนั้น เนี่ยอาตมาก็เลยคิดว่าจะยกย่องขอบคุณญาติโยม ที่ไปทำงานโดยส่วนตัวแต่จริงๆแล้วได้เผยแพร่พุทธศาสนาจนกระทั่งมีพระสงฆ์ตามไปที่หลังเนี่ย เพราะงั้นเรื่องนี้จะต้องบอกโยมจะต้องยกย่อง เนี่ยก็เลยคิดพอจะยกย่องนี่จะทำยังไงดีในเมื่อในเมื่อ ไม่ไม่เคยมี แบบนี้มาก่อน ส่วนมากเราเราเราจะเคยได้ยินแต่ว่า คัดเลือกคนที่ทำคุณประโยชน์ให้กับพระพุทธศาสนาแล้วก็มารับรางวัลอะไรตรงนี้นะ ในความคิดอาตมาเนี่ยอาตมาเห็นว่าทั่วโลกเลย เลยก่อนที่พระจะออกมาเนี่ยโยมไปก่อน นี่คือแรงบันดาลใจนะ ก็เอ๊ะจะต้องทำอย่างใดอย่างหนึ่งละ พอพอคิดได้อย่างนี้ก็เหมือนกับได้เห็นช่องทางแล้วก็ เรานี่ เป็นหนี้บุญคุณโยมมาเยอะแล้วนะเพราะงั้นจะต้องยกย่องอย่างใดอย่างหนึ่งอาตมาก็ได้ไป ปรึกษากับทางมหาจุฬานี่เป็นผู้ผลิตพระธรรมทูตส่งไปต่างประเทศก็เลย อาจจะต้องให้มหาจุฬานี่มีส่วนร่วมในการยกย่องในการเชิดชู อันนี้ก็เป็น ทำให้เกิดการจัดโครงการธรรมทูตคฤหัสถ์ขึ้นมา มาเป็นรุ่นแรกนี่นะ ก็สามสามปีนะกว่ากว่าจะได้ทำนี่นะ เนื่องจากมันเป็นครั้งแรกแล้วก็ ยังไม่มีใครรู้จักแล้วก็ยังไม่มีใครเคยคิดยังไม่มีใครได้ยินแล้วก็ไม่รู้จะทำยังไง พอความคิดตรงนี้มันมันเป็นความคิดที่อาตมาใช้คำว่ามันบรรลุที่จะยกย่องคฤหัสถ์ว่าเป็นนักเผยแผ่ พอมาถึงตรงนี้อาตมาเข้าใจเอาว่าอะไรก็ตามที่เป็นความถูกเนี่ยนะ จะคิดเมื่อไหร่จะทำเมื่อไหร่ที่ไหนก็ต้อง ทุกคนต้องเห็นด้วย คล้ายๆมันมีการสนับสนุนนะมันมีแรงมันมีฤทธิ์ มันมีอานุภาพโครงการนี้เนี่ยพอตอนเกิดขึ้นเนี่ยมัน อาตมาเองก็ปลาบปลื้มอย่างคิดว่ามันถึงเวลา โครงการอันนี้ที่อาตมาคิดขึ้นมาเนี่ยเจตนาจริงๆต้องการจะยกย่องโยม ธรรมทูตคฤหัสถ์เนี่ย เป็นมาตั้งแต่ตั้งแต่เกิดแล้วไปทำงาน แล้วได้ผลด้วยนะได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์เลย แต่ว่าเราไม่เคยคิด นี่นี่ทำอย่างไรจะให้คิดตรงนี้ให้ได้เนี่ยตรงนี้แหละที่ที่อาตมาว่าตรงนี้คือจุดไคลแม็กซ์ ของโครงการ การยกย่องคฤหัสถ์ที่ทำนั้นไปแล้ว เราเพียงยกย่องเฉยๆแล้วเขาจะเกิดความปลาบปลื้มเกิดปีติยินดี เมื่อเกิดปีติแล้วนี่ ผลที่ตามมาเนี่ยก็จะทำให้เขามีความรักความหวงแหนพระพุทธศาสนาทำให้อยากจะ ปกป้องหรือเชิดชู อะไรก็ตามมันมีมาหมดแหละ ในในความรู้สึกอาตมาเนี่ยมาคิดว่าเขาถ้าเกิดเขาเกิดความปีติไปแล้วนี่นะ ชีวิตประจำวันของเขาก็อาจจะอยู่อย่างเดิมแต่ความภาคภูมิใจเขาจะมีตลอดเวลา และเขาก็จะมองเห็นภาพว่าเออบทบาทของคฤหัสถ์นี่ได้ทำหน้าที่นี้จริงๆ ภาคภูมิใจในตนเอง แล้วอาตมาเชื่อว่าถ้าเกิดว่าทุกคนมีความภาคภูมิใจนี่ พระพุทธศาสนาเราจะเข้มแข็ง
ตัวอย่างภาพเหตุการณ์ของการอบรม โครงการธรรมทูตคฤหัสถ์วิถีพุทธในต่างประเทศครั้งที่หนึ่งและสอง ณ วัดไทยนอร์เวย์
ธรรมทูตคฤหัสถ์ต่างประเทศ ชื่อพิเศษแปลกใหม่ ในวิถี เพื่อประกาศ ยกย่อง ผองคนดี ในชีวีสักการะ พระรัตนตรัย เหล่าญาติโยม อุบาสก อุบาสิกา ผู้ศรัทธาเสียสละเวลาให้ ถวายทรัพย์กับความรู้แรงกายใจ งานน้อยใหญ่สำเร็จดัง ตั้งมโน สืบชีวี วิถีพุทธงามผุดผ่อง งามนำร่องที่มองเห็นเด่นอักโข ท่านเจ้าคุณจัดงานให้อย่างใหญ่โต หวังเชิดโชทูตธรรมะพระทศพล พูดให้ฟัง ทำให้ดู อยู่ให้เห็น สงบเย็นเป็นสุขทุกแห่งหน คนใกล้ชิดมิตรทางไกลได้ยินยน นี่คือมรรคคือผลของคนดี ที่จะรับปรับบุตรพุทธิบัติ คฤหัสถ์ธรรมทูตพุทธวิถี เกียรติประวัติพิวัตรผ่องของชีวี เป็นรางวัลความดีที่โสพล น้อมมโนตั้งจิตอธิษฐาน ปฏิญาณขอทำดีอีกสองหน คือทำแล้วทำอีกไม่ปลีกตน จะอดทนตามรอยบาทพระศาสดา จะเชิดชูศาสนาสมเด็จพ่อ สืบเหล่ากอยอธรรมอันล้ำค่า สามัคคีช่วยงานสงฆ์วงพุทธา มอบชีวาแด่ศาสนาพระพุทธองค์ ประพันธ์ร่วมเชิดชูเกียรติยกย่องผองคนดี พระมหาจำเริญเขมวีโร วัดพุทธวิหารอัมสเตอร์ดัมประเทศเนเธอร์แลนด์